เจ้ามันเจ้าหลายคนเราบอก ไปหมดเลยจ้า
ขายนะขายแนวไหนจ๊ะ ร้อยยี่สิบค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้นะคะไอจะทำคลิปพาทุกคนไปเดินตลาดป่า ท่าอุเทนนะคะ ก็ถ้าถามว่าไปบ่อยไหมไปบ่อย แต่ว่าไม่ค่อยได้ทำคลิป แต่วันนี้จะทำคลิปให้ทุกคนดูเนาะเป็นคลิปหลากหลายสไตล์แล้วกัน บางคนก็เบื่อการกินแล้ว บางคนก็เบื่อการพูด เรื่องส่วนตัวบางคนก็เบื่อการทำมาหากินแล้วเนาะวันนี้ก็จะพาทุกคนไปเดินตลาดนะคะเดี๋ยวจะให้ดูเส้นทางในการเดินทางวันนี้เด้อ จะเป็นเส้นทางที่อาจจะเดินทางไปนะคะ อันนี้เป็นบ้านพลแพงนะคะทุกคนที่นี่จะมีด่านตั้งตลอดนะคะด่านไม่ใช่ด่านตำรวจนะ เป็นด่านของ เอ่อ อบตหรืออย่างสักอย่างแหละตรงนี้ แต่ว่าเขาก็ไม่ได้แบบว่า ตรวจตลอด แต่ก็มันก็อุ่นใจเวลาที่แบบว่าเห็นหยุดตรวจ ตอนนี้ไอก็ถึงตัวเมืองของอำเภอท่าอุเทนแล้วนะคะ ติดไฟแดงเนาะ นี่นะคะจะจอดอยู่ ตรงนี้ นี่ค่ะ ส่วนนี้ ไอจะจอดนะก็จะเสีย ยี่สิบบาท แต่ว่าถ้าจอดข้างทางนี้ก็จะฟรีเนาะ ส่วนนี้รถเยอะมากเลยนะคะ แต่ก่อนไอเดินไกลแฮงแต่ตอนนี้ไอรู้แล้วว่าจอดตรงนี้ได้ก็ มาจอดตรงนี้นะคะ เห็นไหมตรงนี้จะเป็นวัดนะคะ ตรงนี้ก็เข้าจอดได้ฟรีเนาะ แต่อาจจะจอดที่ประจำของไอยี่สิบบาทเนาะ ไปค่ะ เราไปกันเลย ตอนนี้ก็ เดินทางไปตลาดกันเลยนะคะ ก็จะเป็นเส้นทางที่ไอเดินไปก็ไม่ไกลนะคะ ถ้าเราจอดฝั่งนี้เนาะ ถึงแล้วเนาะ ตลาดก็จะตั้งอยู่ข้างริมโขงนะคะ วันนี้ของขายไม่ค่อยเยอะ
บ่ได้เคยขายจักเทื่อสี่ร้อย
มีหอยด้วยนะคะ วันนี้ของขายไม่ค่อยเยอะ
นั่นอยู่นี่นะคะเงิน
มีเขียดน้อยด้วยนะ
เขียดน้อยค่ะ
ขายแนวไหนเนี่ย
ร้อยยี่สิบค่ะถุงร้อยยี่สิบ
ถุงละร้อยซาว
งาน
ฤดูนี้ก็จะเป็นไข่มดแดง อันนี้ขายแนวไหนเนี่ย ไข่มดแดง กุ้ง
ขายหมดเลยจ้า
ขายแนวไหนนะ
คุณเอาห้าละห้าสิบบาทจ้ะ
อ๋อ
อ่าเป็นโลก็โลสามร้อยห้าสิบ
โลสามร้อยห้าสิบบาท ขายแนวใดเนี่ย
หน่วยสี่บาทก็ได้ลูก ลูกสี่บาทก็ได้
มันเป็นนางหมดหรือยัง
เด้เป็นนางหรือแม่แก้มันเตะ เออหนูเบ้าแล้วเป็นนางแล้วเนาะ
อืม
นี่เดี๋ยวแม่แก้แม่เขากัดมันเตะ
บ้า
ถ้ามันก็เหลืองแล้วมันเตะ เจ็ดหน่วยเนาะ บ้าบ่ย้ายหน่วยสี่บาท
สอง
สี่ หก แปด สิบ
พ่อกินบ่ฮะ
เจ้ามันเจ้าหลายคนหรือบ่พอ
มันเป็นนางหมดเลยบ่ เอาหกสิบก็ได้เอาหกสิบบาท
ตัวแดงว่าสักหน่วยสิ ให้เตอร์ทำไมล่ะคือเดียวละสี่บาทเดียวเอาร้อยหนึ่งเลยเป็นยังเราก็หกเอเอา
มีจักรจั่นด้วยนะคะ ที่แคมป์โขง
อ่ะ
เมืองหอม เป็นตลาดไทยลาวนะคะ อำเภอท่าอุเทนเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นตรงข้ามนะคะ ก็จะมีเรือเทียบท่ามาจาก ประเทศลาว โอ๊ย อันนี้ไม่กวาด ปลา เม่นมะขาม ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งเพื่อนบ้านเรามาขายนะคะ มีต่อนำ
อืม น่ะแปวเป็นตาแซ่บตาแซ่บหน่อไม้ หน่อไม้ไฟไหม้
ผ้าถุงสวยมากเลย อ๋อเขียด เอามะเขือโลนึง
โลละสี่สิบบาท
เอาโลนึง
อ่ะพีกงามๆพีกสวยๆพีกหวานๆพีกจ่อยๆเด้อตีเอาเอง
พอขาด
อ่อนน้อยหนึ่ง
พอขาดตัวแล้วนี่พี่กวนหวานนี่
จ้ะจักจันสี่สิบบาท
ปาดเอียน เอียนขายจังไหนนะ
สองร้อยห้าโลละ
บอก
สี่สิบ
ถุงละสี่สิบไปแล้วเนี่ย
ร้อยกว่าตู่นะร้อยสาวพอดี
ขอดมเลยเด้อ
ดมรสสดใหม่เลยถ้าว่ามันไม่
จักบาทนี่
เจ็ดสิบเอารถก็จักรจันได้พอดีร้อยนึงจักรจันหนึ่งไม่แค่หนึ่งพอดีร้อยบาท ปกติร้อยสิบลดให้ร้อยหนึ่งปลาไหลจันเอา
หวานเด้อพี่ อันไหนที่แกแม่ อ่ะพีกหวานๆจ้าพีกเด้อพีกเด้อ กินยำไหลหวานยำลันเด้อพี่น้องเด้อ
ของเลี้ยงสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
ขอบคุณค่ะ ไปต่อกันเลย
อ่าพอกระลัดมาหมดเนี่ย
นะจ้า
ขนมปังอันนี้อร่อยมากนะคะ
เด้อมาเด้อไข่มดเด้อจานสี่สิบบาทก็มีเด้อ จานละร้อยก็มีสี่สิบบาทก็มี ใส่กัน
อาตีเฮา จับถูกแล้ว บ่มี
ยังบ่ได้ไป
อาจารย์ส่งให้แน่นี่
ปูภูเขาบน
จ้า
ของเราก็มีแต่ตัวแม่เพราะว่าทางใต้
อ้าวบัดนี้
ตัวพี่ตัวพี่ตัวพี่
ถ้าตัวแม่มันอยู่ใต้ตัวแม่ค่ะเพราะว่ามันมันเพราะว่ามัน แบบนี้ก็ได้เลยก็สิไปเก็บ กำละซาวบาท กำละซาว
หอยกาบอะ ใหญ่แหงเนาะ หอยกาบบักใหญ่บักตี วันนี้จะจักรจันเยอะนะคะ โอ้โทษลูก อันนี้ก็เป็นยา อันนี้มันมีอันเดียวนี่วะ
มีอันเดียวนี้ เอามาหลายเขาซื้อมือเช้านี่ ข้างในมีแต่ห้าสิบ
ข้างในกับบ่มี
แมงดาก็เขาก็เอาแล้วเลืออันเดียว ก็แม่เนี่ย ไข่เต็มท้องเลย
เป็ดจังไหนเอาเหยียบเอาวะ
เหยียบเอา ใส่กระตองน้ำ ปิง
ปิงกันหลาย เคยไปเหยียบปิงหลายแฮงบ่สู้
เพื่อจะได้นางเอ้ย
เออเพื่อสิได้เงินเนาะขอบคุณค่ะ
ทั้งๆจึงเห็นตัวนึง
อันนี้ก็ไปเหยียบคือกันเหยียบ บ่ค่อยได้ขอบคุณหลายๆจ้า ไปค่ะทุกคน ขายแนวใดจ๊ะ เอาโลนึง บ่หรือเอาเลย ร้อยหนึ่งเอ้ยร้อยร้อย ก็ได้ ก็ได้ก็ได้ ผักหวานค่ะ ผักหวานไปแกงใส่ ที่แกงกินผู้เดียวหมดนี่คือยากไม่เห็นกันละ
อันละยี่สิบบาท เอาจากจานนะ
จานนึง <laughs> โทษหลายๆไปโมหด ต้องเอากระสอบมาใส่
ของรีเครื่องใหม่จ้า
เอาจานหนึ่งตัวนี้
เมื่อไหร่จ้า